ผมชอบมาก
พอจิ้มน้ำจิ้มไปแล้วมันไม่เลี่ยนเลย อร่อย เนื้อหมูดี
อันนี้รักเลยครับ หมูหมักงา
อ่า สวัสดีค่ะ ทุกคน
วันนี้เราอยู่ที่ย่าน
บรรทัดทองนะคะ
วันนี้เราก็จะมาลองกินหมูกระทะทั้งหมดสามร้าน
เด็ดเลยค่ะ
ทั้ง ใช่ทั้งเป็นร้านที่อยู่ในกระแสและนอกกระแสที่อยู่บรรทัดทอง
โอเค ก่อนที่จะไปดูว่ามีร้านอะไรบ้าง ทุกคนคะ ขอความความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe VEEWIKyou ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเด็ด
ไปต่อ
ไปกันต่อ
นี้จะเป็นฮิวใจเซ็ตนะคะ ลูกค้า ราคาด้านหน้าจะเป็นราคาสมาชิกนะคะ ราคาด้านหลังจะเป็นราคาปกตินะคะ ลูกค้า ลูกค้าเลือกเซตใดก็ได้นะคะ add-on ของทอดสองอย่างนะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ดูน้ำจิ้มเขาสิ เป็นแนวซีฟู้ดเลย
เปรี้ยว
บอกว่าเปรี้ยวนำเลยจ้ะ
จัดจ้านในย่านนี้
อร่อยเลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว
แล้วก็สำหรับการเลือกโต๊ะถ้าเราเลือกโต๊ะที่มีกระทะสองสองเตาแบบเนี้ย
อืม
ก็จะต้องเพิ่มเงินสามสิบบาทนะจ๊ะ
Wow.
เนื้อหน้าตาน่ากินมากค่ะ
มาแล้วเนาะมันดูดีมาก
ดูดีสุด
อันนี้เป็นเซตราคาเท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นหมูจะชุดละสี่เก้าเก้าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อ
ๆสี่เก้าเก้า
โอเค
ก็จะเป็นราคาห้าเก้าเก้า
เนื้อห้าเก้าเก้ามีสองถาดนี้แล้วก็มีผัก
อ่า ใช่
ส่วนหมูก็สองถาดนี้สี่เก้าเก้าบวกผัก
แล้วก็มีผักเป็นหนึ่งเซต ดูดีนะคุณภาพเนื้อใช้ได้เลย
อ่า
เป็นรูที่กว้างขวาง
เหมาะกับสายชาบูจ้ะ
ลิ้นนะครับ ผมชอบมาก อื้อหือคือปกติผมชอบกินลิ้นอยู่แล้ว enjoy สุดๆ
ใช่นี่นะ
จิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อย
เดี๋ยวมันจะแบบ
อืม พอจิ้มน้ำจิ้มไปแล้วมันไม่เลี่ยนเลย อร่อย เนื้อหมูดี ดีเลย
คือกินหมูทีเนี้ยพอเทียบกับเนื้อรู้สึกว่าหมูอะไม่เหนียวเท่าเนื้อ
นุ่มเนาะ แล้วก็อร่อยนะ เรารู้สึกว่าหมูอร่อยเลยแหละ
อืมเพราะว่าหมูดี
รู้สึกว่าปกติอ่ะชอบกินเนื้อมากกว่าแต่ว่าอันเนี้ยพอสั่งเนื้อมาแล้วพอพอได้กินหมูอ่ะรู้สึกว่าหมูร้านเนี้ยอร่อยกว่าเนื้อ
จริง
เดี๋ยวลองดูว่าร้านถัดไปเป็นร้านอะไร
คือเดี๋ยวจะไปร้านถัดไปกันนะครับ ก็คือม่วนใจ๋หมูกระทะ
โอเค
เป็น à la carte เหมือนกันครับ
นี้อันเก่าถามว่าเริ่มย่อยยังยังจ้ะ อันใหม่จะเข้าไปแล้ว อันเก่ายังไม่ย่อยเลยจ้ะ ทำไงดี โอ้
ผมมากินตั้งแต่ปีหนึ่งครับ
อันนี้
ประมาณสามปีก่อน
ร้านนี้มันมีอะไรเด็ดเหรอ หรือว่ามันม่วนใจมันกินแล้วมันม่วน
ราคามันม่วนใจ
ม่วน ม่วนจอยอะ
อย่าม่วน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 เลยกินละม่วนเลยครับ
ม่วนม่วนนะ โอเคงั้นเราไปม่วนกันว่ามันม่วนขนาดไหน
ใช่ครับ
นะคะน้ำจิ้มจะเป็นแนวสุกี้จ้า
ใช่ใช่ร้านนี้เป็นแนวสุกี้เดี๋ยวเราชิมจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บนิดนึง
สั่งน้ำเปล่า
จุบจิบจุบจิบ
อืม เป็นทางหวานไปอมเปรี้ยว มีอาเซตนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยสามสามร้อยสามสิบบาท
โลโอ้สามร้อยสามสิบบาทนะ
ใช่ด้วยเดี๋ยวมีผักด้วย
แล้วก็มีวุ้นเส้นมีผัก
มีวุ้นเส้นด้วย
เซตนี้ก็สองคนก็อิ่มนะ
ใช่ถ้ามาสองคนจัดเซตนี้จบจ้ะ
กุ้งเขาให้ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่กุ้งตัวใหญ่
กุ้งดีนะ
อ่ะร้านเนี้ยจุดเด่นเลยนะเท่าที่เราตั้งแต่เข้ามา
จ๊ะ
ราคาค่อนข้างถูกมากใช่
มิตรภาพ ใช่ใช่เราก็รู้สึก
รู้สึกเลยแบบว่าเออทุกเมนูจะแบบราคาแบบน่ารัก
สำหรับเหมาะกับนักศึกษาแถวนี้
ใช่เหมาะกับแบบ
แหละ
เหมาะกับแบบว่า เราอยากจะมากินแบบว่าจำกัดงบอย่างเงี้ยได้
ให้พี่จี้เริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเธอชิมได้เลยตอนนี้
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
โอ้ยแป๊บนึงผมมาอยู่ข้างผม
อืมอืม ร้อน ยังไม่ค่อยเข้าใจในรสชาติไหนมิกกี้ลองชิมสิจากชิ้น
เหมือนกันครับ
กินแล้วงง
เหนียวหนึบ ไปได้ กุ้งทอด
ข้างในแบบว่ายังนิ่มๆอยู่เนาะ
อร่อยดี อืม
ข้างนอกเขาดีฟรายค่อนข้าง
มันเป็นแบบว่าแนวเหนียวหนึบใช้ได้
ดี ลองชิม
ที่หมูกระทะบ้าง
อืม รสชาติแบบ กินได้เรื่อยๆมันไม่ได้เข้มมากคือมันก็จะเหมือนคล้ายๆแบบคุณแม่ทำให้ทานที่บ้าน
คือจะบอกว่าน้ำจิ้มมันแซ่บนะ
อืม
น้ำจิ้มอร่อย พอกินกับหมูอ่ะพอดี
น้ำจิ้มมีความคุ้นเคยอยู่ น้ำจิ้มมีความคุ้นเคยเหมือนแบบ มันมันดีนะ
จิ้มปลาข้างมาก
ดีเลย
เรามาลองกุ้งว่าสดนะเป้า
ไม่ผิดหวัง
ต้องลองกุ้ง ลองกุ้งค่ะ
กุ้งเขาให้ตัวใหญ่มากนะ
อืม
ผ่าหลังให้เราด้วยดีมาก
ดีมาก
อืม
ดี
คุณภาพเลยจ้างานคุณภาพแม้ว่าจะร้านเล็กแต่ว่าเขาก็
อืม อ่าคุณภาพ
คัดสรรมา
อืม
คืออันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอันที่เขาบอกว่า recommend เนาะก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งใช่ไหมคะ
เป็นไง
ใช่ใช่ใช่คือผม
ดี
ท่าทางคือของเขาว่ามีสไตล์
อร่อย
homemade คือเขาจะทำของเองอย่างเช่นเกี๊ยว
เหมือนแม่ทำให้กินเนาะ
เออรสชาติจะแบบว่า
ดีนะเกี๊ยวกุ้ง
ค่อนข้างจะไปทางแบบอุ๊ย
สั่งมาเถอะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งเมนูที่บอกสั่งมาเถอะ
homemade สั่งไปเถอะ อ่าสั่งมาเถอะเดี๋ยวเราจะมาชิมหมูเด้งก่อนที่เมื่อกี้เห็นอยู่ เราจะลองชิมหมูเด้งนี่เขาก็จะต้องทำเองแน่นอน อืมหมูเด้งจริงแล้วก็ สด
กินแล้วต้องลุกขึ้นมาเด้งด้วยไหมคะ
ค่อนข้างสดเลยแล้วก็อืมอร่อยอร่อยจริงค่ะร้านนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมา ราคาดี ราคาดีแล้วก็คุณภาพ ใช้ได้เลย
ผมกินแต่กุ้ง พออร่อยมากอ๋อไว้กันหนึ่งผมจำได้แล้วตอนปีหนึ่งชอบหมูหมักงามากไม่กินกินไปชิ้นหนึ่ง คืออร่อยมากจริงๆครับ จริงๆตอนนี้ชอบกว่าเดิมอีกครับ
ตอนปีหนึ่งชอบแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้รักเลยครับหมูหมักงา ตอนนี้รักเลยครับ
君の虜になってしまえばきっと。
โอเคค่ะ หลังจากที่เรา รอหมูอันดับหนึ่งในดวงใจของน้องมิกกี้นะคะ สุก
ใช่กุ้งอร่อยมากครับ
นี่นะคะ เราจะมาลองกินกันค่ะ
ร้านนี้อาจจะกลับมาเป็น
มาค่ะ
มูลค่า
กลิ่นหอมมากแบบว่า ก็น่าจะหอมซอสมาก แล้วก็หอมกลิ่นงาด้วย หมูนุ่ม หมูนุ่มมาก แล้วก็คือปรุงรสมาแล้ว คือไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้เลยอ่ะ แบบ เขาปรุงรสมาดีแล้วเคี้ยวก็คือมีกลิ่นงาขึ้นมาเลย คนที่ชอบแบบหมูนิ่ม หมูเด้ง หมูแบบ หมูหมักอะไรเงี้ย น่าจะชอบอันนี้ค่ะ
หลังจากที่กินมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนจะบอกว่าเป็นกระทะหมูกระทะในดวงใจแล้วตอนนี้ คือตรงส่วนกุ้งเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็เกี๊ยวกุ้งอร่อยมาก อันนี้ก็ต้องถามเจ้าของร้านก่อนว่าเอออันนี้คือทำเองทุก
หมักเองหมูหมักเองค่ะค่ะกุ้งก็คัดเราของเรารับประกันความสดของทะเลเราสดทานแล้วสดไหมคะ
สดมากอร่อย
ปลาหมึกสดอะไรพวกนี้รับประกันความสดถ้าไม่สดคืนได้เลย
นี่เป็นไงล่ะถ้าไม่สดคืนได้เลยตอนนี้คือไม่มีอะไรจะคืนแล้วค่ะ กินเกลี้ยง
อยู่ในท้องแล้วคืนได้ไหม
เอออร่อยอร่อยมากเลยค่ะ โอเค แล้วก็น้ำจิ้มนี่ก็ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะน้ำจิ้มทำเองของเราทำวันต่อวัน
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า อ่ะฮะตอนนี้เราถึง
ถึงแล้วร้านชวนกินหมูกระทะ
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอันนี้เป็นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ปะ
ใช่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นกระทะ เอาที่สองก็คือทองเหลืองเนาะปลอดภัยกับสุขภาพด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีสี่แบบนะคะ มีสุกี้เต้าหู้ยี้โชยุ signature เป็นของร้านเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้นตำรับของร้าน
อ๋อ
กุ้งลูกชิ้นนะคะมาเป็นชิ้นหมดเลย ใช่
อ๋อ
กดหนึ่งได้หนึ่งกดสิบได้สิบ
รอโอ้โห
ค่ะลูกค้ามีสั่งเป็นห้าสิบร้อยตัวก็มีค่ะ
รอ งั้นเดี๋ยวเรากดสั่ง
แล้วมีอะไรที่ห้ามพลาดไหมหมายถึง
มีอะไร signature ที่แบบห้ามพลาด
อ๋อ จะแนะนำเป็นไอติมเอ่อกะทิกับทานกับปอเปี๊ยะเผือกค่ะ
อ๋อ โอเค อาจจะเป็นตอนหลังเนาะ
ใช่ เป็นไอติมใช่รองท้อง
อ๋อ
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดเป็นแบบ signature ของที่นี่นะคะแล้วก็ น้ำจิ้มสุกี้ไม่เผ็ด น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ โชยุ ลองกินเนื้อใบพายกับน้ำจิ้มสุกี้ดูนะจ๊ะ ว่าเป็นไง
เนื้อเป็นไงแบบหมายถึงว่าคุณภาพเขา
เนื้อนุ่ม โอเค ที่นี่เขาบอกใช้มะนาวแท้ด้วยนะ
หล่อจ้ะ
ไม่ได้ใช้มะนาวปลอมนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มของเขาก่อน signature เขา จะคล้ายๆเหมือนเป็นซีฟู้ดนะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้เราสามารถปรุง กระเทียมแล้วก็พริกได้
จากครั้งล่าสุดที่กินนะคะ ก็คือจำไม่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่แต่ว่า อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก เนื้ออร่อยมาก ตรงนี้คือเด็กๆกินแต่เนื้อนะคะ ไม่ไม่มีใครกินหมู แต่เนื้อคือก็มีความคุ้มกับราคา มากๆ
ร้านนี้แบบเคยกินตั้งแต่ สองสามปีก่อนครับแล้วก็เพิ่งได้กลับมาอร่อยมากครับ
ชอบตัว signature เขาที่เป็นซีฟู้ดแล้วก็พอนสึก็อร่อย แล้วก็ตัวน้ำจิ้มที่เป็นแบบน้ำจิ้มสุกี้อันเนี้ยก็อร่อย กินกับเนื้อคือเข้ากันมาก เพราะว่ามันแบบเนื้อมันจะมีความติดเค็มๆนิดๆใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ยอร่อย หวานๆ
คิดแปด
หลังหลังจากที่เรากินข้าวเราก็ต้องมากินหวาน ไอติม <laughs> ไอติมนี้เขาบอกว่าแนะนำ recommend เลยว่าเป็นไอติมกะทิแล้วก็มีอันนี้อะไรชาไทย
ไข่ไข่มุกด้วย
ไม่หวานมากนะ
อร่อยดี อร่อยดีขนาดว่าอิ่มมาก
ไม่หวานมากแล้วก็เรื่อยๆเออชาไทยอร่อย
แต่ก็กินได้ กะทิดี อันนี้ดีจริงๆ คนสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
เน็ตแล้วยัง ราคาก็ดีมากนะ
ถามว่าให้กลับมาไหมก็กลับมาเพราะว่า ถือว่าคุ้ม มีมีขนมให้ด้วยเหรอ
ค่ะซิ่งจา
ไม่
อ๋อโอเค
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ลูกอมค่ะ
อ๋อลูกอม
อู้มีให้ขนมด้วยก่อนกลับ
นี่ขนมตบท้าย ถ้าไม่ถ้าเกิดจ่ายบัตรจะโดนชาร์จสามเปอร์เซ็นต์ถ้าจ่ายโอนสแกนก็ไม่ชาร์จนะจ๊ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าจ่ายด้วยค่าโอนด้วย PayPal จะได้สแตมป์นะคะ สะสมสแตมป์
ต่อเดี๋ยวเราจะไปร้านบูบันซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เราสามารถเดินไปถึงได้
หน้าบวมก็ลดกินโลโซเดียมนิดนึง
ถ้าตามคลิปก็คือไปกินหมูกระทะสามร้านก็ถ้าไม่บวมถ้ามันช่วยได้ก็
ไม่บวมก็ให้มันรู้ไปใจยังไงก็บวม